เฮ้ยมีคนบุก เฮ้มันก็เอาละอุ้ยฉันจะต้องกำจัดมันให้ได้นี่แน่ นี่แน่ เอาละ เอาละนะ <laughs> ยิงไม่โดน ยิงไม่โดนเดียววะ โอ้ย โอ้ยฉันจะตายแล้ว เอาละ โอ้ยมีคนบุกจ่าครับจัดการมาเลยครับจ่าโอเค เอาละนะเชื่อพี่เสียน้องพี่ทำได้แล้ว นี่แหละโอ้ย เอาละไอ้น้อง แกยังสายไปโอ้ย โอ้ยยา นี่เนี่ย เอาละ เอาละไอ้เจ้า หัวหน้าบัญชาการหมู่อะไรของแกเนี่ย ตายซะ เอาละ ช่วงนี้ ไม่ค่อยแม่นเลยนะ แม่นชิบหายเลยโก <laughs> ไอ้เหี้ยช่วงนี้ไม่ค่อยแม่นเลย โอ้ย กระแทกแม่งเลย อุ้ยจะฉละชีพ โอ้ยโอ้ยโอ้ย แก ต้องตายแล้วนะ
ระเบิดเวลา
โอ้ย ไม่ไหวอะ โอ้ยไออเล็กซานเดอร์ โอ้ย ไออเล็กซานเดอร์แกนี่มันตัวแสบจริงๆ
เดี๋ยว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 ไม่ใช่ละย้อนดูใหม่สิ
What? เดี๋ยวมาได้ไงวะเนี่ยเฮ้ยไม่ใช่แล้ว โอ้ย โอ้ยกว่าจะใส่ถ่านกลับไม่ใช่กว่าจะใส่ไฟฉายกลับไปได้ อย่างยากเลย โอ้ยโอ้ลืมไปสู้อยู่นี่หว่า เอาละ เอาละนะ ยับ เอ้ย บทไทยเย่แรงเลยโอ้ย ยิงหลังอีกอะโอ้ย โอ้ย เอาละตีนระเบิดพิฆาตจักรวาล เอาละ โอ้โหกระเด็นไปไกลเลยกู โอ้ไม่นะกลายเป็นโกสไรเดอร์ เอาละไอ้หนูดูคลิปนี้ซะนี่คือประวัติของฉัน ฉันก็คือคนที่เป็นอาชญากรที่ถูกหมายหัวอันดับหนึ่งของประเทศเมลอนแลนด์เอาละดูซะไอเด็กน้อย
เอาละครับขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้เราจะมาทำประวัติของเลอนัวนาเกนนะครับผมนะ ชายผู้นี้เนี่ยเป็นคนที่ชำนาญในการต่อสู้และเก่งในการต่อสู้มากๆครับผม เลอนัวนาเกนเกิดในวันที่ 13 มกราคม 1982 ในครอบครัวที่ยากจนพ่อแม่ของเขาต้องหาเช้ากินค่ำทำงานอยู่หลายชั่วโมงเพื่อเลี้ยงดูครอบครัววัยเด็กของเขาเต็มไปด้วยความยากลำบาก เขามักถูกเพื่อนที่โรงเรียนล้อเลียนหรือบูลลี่ เขาเริ่มเข้าแก๊งอันธพาลตั้งแต่เด็กเริ่มก้าวร้าวและทะเลาะกับผู้อื่นทำให้ติดคุกตั้งแต่อายุ 12-24 ปี และเมื่อเขาได้ออกมาจากคุกแล้ว เขาก็ได้เข้าสู่ช่วงวัยรุ่นอายุ 25-35 ปีเขานั้นติดเหล้า และมีส่วนเกี่ยวข้องกับแก๊งท้องถิ่นเริ่มมีชื่อเสียงด้านความโหดร้ายและความชำนาญในการต่อสู้และเริ่มมีอิทธิพลต่อแก๊งเล็กๆในพื้นที่ในวัยทำงานอายุ 36 ปีหรือในปี 2018 เขาผันตัวมาเป็นหัวหน้าแก๊งอาชญากรระดับสูงมีความชำนาญในการต่อสู้เขาหลบหนีตำรวจเข้าไปในเทือกเขาตะนาวศรีนอกจากเรื่องอาชญากรรมแล้วเลอนัวยังมีความสนใจเรื่องวิทยาศาสตร์ผิดกฎหมายเขาเริ่มวิจัยสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าสัตว์กลายพันธุ์ไม่ว่าจะเป็นกวางกลายพันธุ์หรือนกฮูกกลายพันธุ์เพื่อสร้างกองกำลังของตนขึ้นมาปัจจุบันเลอนัวถูกรัฐบาลหมายหัวต้องการกำจัด หรือต้องการจับกุมแต่เขายังสามารถหลบหนีไปได้ จัดทำโดยกองทัพบกเมลอนแลนด์หรือ Royal Melon Army
เอาละเอาละฉันจะมาปราบปรามพวกแกไอ้พวกกบฏเอ้ย ถึงเวลาตายของแกแล้วล่ะนะ ไม่เสมอไปไอ้ง่างเอ้ย นี่นะ เฮ้ยทำไมมันไม่เข้าเลยวะ โอ้ไม่นะโอ้ shit there we go again โอ้ไม่ เฮ้ย มันไม่โดนจริงๆนะเนี่ย โอ้ย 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 สู้ไม่ไหวจริงๆเหรอเนี่ย โอ้ย นี่นะ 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 โอ้ย เข้าคอเถอะ เข้าคอเถอะ โอ้ยแก ฉันไม่ไหวแล้วอีแก ไปตายละไอ้นรกเอ้ย เอาละ เอาละนะ โอเค mission complete
สวัสดีครับ คลิปจบแล้วนะครับสำหรับใครที่ดูมาจนถึงตอนนี้ขอ ขอบคุณมากๆครับผม คุณเป็นคนสำคัญกับช่องเรามากจริงๆ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด sub กดแชร์ยิ่งดีครับผม ผมขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเงินไหลมาเทมาสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ บ๊ายบาย เอาละครับ ก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ตอนนี้เราได้เข้าสู่การคุยหลังดูนะครับผมนะ สาเหตุที่มันมีช่วงนี้ก็เป็นเพราะว่าผมอ่ะจะต้อง ทำให้คลิปมันยาว 8 นาที แต่ว่า ผมยัดประวัติเลอนัวมาได้แค่ 3 นาทีกว่าๆซึ่งมันน้อยมากแถมยังมีคลิปแค่ 7 นาทีอีก ผมก็เลยต้องนำรายการหลังดูมานะครับผมนะ ก็ ซีรีส์นี้ผมได้รับแรงบันดาลใจมาจาก 99 คืนในป่าใน Roblox หรือ map 99 Night in the Forest นะครับผม ซึ่งก็เป็น map ชื่อดังในตอนนี้นะครับ ก็ผมขอฝากคำถามไว้นะครับ ทุกคนก็มาตอบในคอมเมนต์ด้วยนะครับผมสำหรับใครที่ดูมาตอนนี้นะครับ ทุกคนคิดว่าเลอนัวเป็นคนดีหรือคนชั่วกันแน่ และถ้าเกิดทุกคนเนี่ยเจอเลอนัวทุกคนจะทำยังไงครับ หลังจากที่ดูประวัติของเลอนัวไปแล้วคิดยังไงบ้าง คอมเมนต์กันเลยครับ บ๊ายบาย